ลูกกรนตอนนอนแบบนี้เสียงหายใจปกติหรือสัญญาณเตือนภัยที่ต้องรีบเช็คอะคะแม่ๆ ฟังแล้วใจตุ้มๆต่อมๆทุกทีเลย เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเด็กเล็กเวลาหลับลึกๆ หรือมีการหายใจติดขัดนิดหน่อย อาจมีเสียงได้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นแค่ช่วงที่น้องกำลังเป็นหวัดมีน้ำมูก คัดจมูก หรือแม้แต่ช่วงที่อากาศในห้องนอนแห้งเกินไป พอมีเสียงครืดคราดหรือเสียงกรนเบาๆ ก็มักจะหายไปเองเมื่ออาการเหล่านั้นดีขึ้นค่ะ สิ่งที่คุณแม่ช่วยได้ก็คือ 1. ลองเปิดเครื่องเพิ่มความชื้นในห้องนอนให้ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 50-60% 2. หมั่นทำความสะอาดจมูกด้วยน้ำเกลือเพื่อให้น้องหายใจได้สะดวกขึ้นค่ะ แค่ 2 วิธีนี้ก็ช่วยลดเสียงกรนลงได้เยอะมากเลยค่ะ แต่ถ้าลูกมีอาการเหล่านี้เมื่อไหร่ต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ 1. น้องหายใจแรงจนเห็นว่าหน้าอกหรือซี่โครงยุบลงไปมาก 2. หายใจเสียงดังมาก หรือเหมือนต้องใช้แรงเยอะในการหายใจ 3. มีช่วงที่เหมือนหยุดหายใจไปพักใหญ่ๆ 4. น้องตื่นมาพร้อมอาการงอแงไม่สดชื่น หรือง่วงซึมผิดปกติ สัญญาณเหล่านี้อาจบ่งชี้ถึงภาวะต่อมทอนซิล หรืออะดีนอยด์โตที่ทำให้ทางเดินหายใจอุดกลั้นได้ค่ะ อยากให้ช่วยประเมินเคสของลูกคุณแม่แต่ละคนไหมคะ คอมเมนต์ถามอาการแต่ละช่วงอายุได้เลย เดี๋ยวแม่ๆมาช่วยแชร์ประสบการณ์และข้อมูลเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
กดติดตามไออุ่นเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆนะคะ